สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน MCHEVO ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี China Evolution นะครับ ตัวย่อ MCHEVO นะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุน เป็นประเภท Fund of Fund นะครับ ป้อนเงินลงทุนเข้าไปในกองทุนต่างประเทศ ตั้งแต่ สอง กองขึ้นไปนะครับ นโยบายการลงทุนนะครับ กองทุนจะลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมสารตราสารทุนต่างประเทศนะครับ และหรือกองทุนรวม อี ที เอฟ ตราสารทุนต่างประเทศ ที่มีนโยบายการลงทุนในตราสารทุนของบริษัทที่เกี่ยวข้อง หรือได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของสาธารณรัฐประชาชนจีน เช่น การขยายตัวของสังคมเมือง การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ การเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมด้านเทคโนโลยี หรือการพัฒนาด้านสาธารณสุขและการแพทย์ รวมถึงเทคโนโลยีชีวภาพเป็นต้น โดยเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินของกองทุน สัดส่วนที่คาดว่าจะลงทุนนะครับ จะลงทุนครอบคลุมทั้ง A share H share และ เอ ดี อาร์ นะครับ โดยผสมในสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างกองทุนนะครับ Global X China Innovator Active อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งบริหารการลงทุนและคัดเลือกหุ้นเชิงรุก ในหุ้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ที่เติบโตสูงต่อเนื่อง และอีกกองทุนนะครับ เป็นกองทุน T. Rowe Price นะครับ T. Rowe Price China Evolution Equity Fund นะครับ คัดเลือกหุ้นที่มีศักยภาพเติบโตก้าวกระโดดในหุ้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ หน้าหุ้นของ Global X China Innovator Active อี ที เอฟ นะครับ Tencent Holding นะครับ ให้บริการเว็บไซต์ คิว คิว เกมออนไลน์ และแอปแชท WeChat ผิงอัน Healthcare นะครับ ให้บริการสุขภาพออนไลน์ และแพลตฟอร์มทางด้านการแพทย์นะครับ Alibaba Group นะครับ ธุรกิจค้าปลีก บริษัท อีคอมเมิร์ซ อินเทอร์เน็ต เอ ไอ และเทคโนโลยีนะครับ เป็นต้น ตัวอย่างหน้าหุ้นของ T. Rowe Price China Evolution Equity Fund นะครับ Country Garden Service Holding นะครับ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำจากประเทศจีนนะครับ หลี่หนิงนะครับ แบรนด์กีฬาสัญชาติจีนนะครับ เอส ไอ ที ซี International Holding นะครับ กลุ่มบริษัทการขนส่งของจีน นาริเทคโนโลยีนะครับ บริษัทผู้พัฒนาผลิตและจำหน่าย ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ใช้ใน Power Industry นะครับ Sinovel Electronics นะครับ ออกแบบและขายนะครับ Integrated Circuit Chip นะครับ หรือ ไอ ซี เป็นต้น พอร์ตรวมของ MCHEVO นะครับ ประกอบไปด้วย Country Garden Service Holding นะครับ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Tencent Holding นะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผิงอัน Healthcare นะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลองจี Green Energy Technology นะครับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ Alibaba Group Holding นะครับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บี วาย ดี นะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Nari Technology นะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Contemporary นะครับ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมฟางอิเล็กทรอนิกส์ ซูโจวนะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอส ไอ ที ซี International Holding นะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหกสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ช่วง IPO คิดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจาก IPO คิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันไม่มี ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาเข้านะครับ ปัจจุบันไม่มี ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกนะครับ ปัจจุบันไม่มี กองทุน MCHEVO นะครับ กองทุนเปิด เอ็ม เอฟซี China Evolution นะครับ มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก นะครับ การป้องกันป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับ ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ หนึ่งพัน บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไปนะครับ หนึ่งพัน บาท นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ช่วง IPO หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจาก IPO นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการ IPO นะครับ วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ คิดที่ หนึ่งจุดเก้าหกสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ ไม่กำหนด ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ ไม่กำหนด วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ T บวกห้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ Download หนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ